อืม โซ่ก่อน อืม โซ่น้ำ หอยแช่งกับมีหอยแมงภู่กับพี่แอม ไม่สน นูโอเค ไม่เป้าชีวิตเราต้องเดินหน้าแมน เสือกกระโหลก แม่นบ่ ทำมาหากินสู่ด้วยชีวิตครั้งหนึ่ง ต้องเดินหน้ารับงาน ไปยกมือเสียงหัว ปูให้งานให้การมาก งานเขารั่วๆจ้างได้ งานหน่อยงานไง ไปเบิด ค่ะ รับไปอัน บ่ไปจะตัดอ้อยครับ บ่ไปจะตัดอ้อยครับมันกูมันมันนั่นเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น เกิดมาบ่ได้เฮ็ด เกิดมากะล่ำโลด หน้าก็เฮ็ดบ่เป็น อืมแม่นบ่รู้พิน เห็นได้ไปรูปอ่ะ แม่ก็หาบ่เห็น รูปงามๆก็เอาขึ้นแน่ โปรโมทโอ้ย ศิลปินเขาผู้งามประสัน จ้างเขาไปร้านก็หารูปงามๆให้เขา ขึ้นโปรโมทตุ้มซุบตีบตีบเท่าอื่นๆอีทีโว้ย เอาหอนหอน ตาหนายดิ ผู้ใดเนี่ย สวัสดีค่ะบอส มาและบ่พอ มาเมืองไทยและบ่พอ โพดดอก คือว่าไปกัน คือว่าไปอัน ยังก็ล่ะ ไปเมาคักแท้ค่ะ เอ้ย พูดอ่ะเป็นห่วงเขาดีดีแต่เขาก็สวยลูกก็ได้ เอาเขาก็เขาก็ขายอัน อังสี่ล่ะบอด แต่บอดตื่นไหมกับบอดงามคือบอดล่ะอันนี้แม่ก็เฒ่าแล้ว คือว่าไปเมาคักแท้คือว่าเป็น ยังก็ล่ะ อันคือรถบัสเสียงดงเสียงดังคักแท้มวนแห้งทะบอก ไปด้านไปบ้านมันอย่างอื่นมันมวนทะบอกเอา อูได้ ลูกไส้ข่อยก็ได้มากกับมักกัดลวด เมื่อวานแม่แม่สวยธรรมชาติ ธรรมชาติโหดมันตื่นใหม่บอด มันผมมันเกิดใหม่แม่นี่นะ ไปเอาเยี่ยวแต่ใส่ละมาท่าเยี่ยวกับผัวผัวบ่อยู่ น่าสดบ้า อ้วนจะเห็นบ่บอสบิ๊กมาเบิ่งข่อยพุ่นน่ะดีใจหาย บอสข่อยอัน ข่อยไล่ติ๊กต็อกหมู่บ้านนี่ข่อยเลยด่าเขาข่อยไล่ศูนย์ให้เขาคอมเมนต์ให้ข่อย อัน อันต่อต่อเลยบอกข่อยเลยข่อยเลยข่อยเลยหันมาไล่นี่ ข่อยบ่ค่อยอยากไล่นี่ดอกมันน่าแหละคือบอสโนด เขาก็บ่ค่อยไล่อยากไล่เฟซปานใด เนาะ เนาะ I love face I love face เฟซก็ดีคือกันเว้าหยังก็ได้ได้ฮอดดาวได้รางวัลคือกัน แต่ก็ก็บ่รู้ ก็กะย่านหน้าแหลคือบอสโนดนะสูหน้าแหลอีหลี สดอีหลีสดแดงสดคักสดแน่มามือใดบอสสิกลับเมืองไทยมือใดนี่ มื้อแน่แม่ไปอัน แม่ไปโฟก รัฐยาอืม มาคนกันเจอกัน กินหอยแล้วจะกินไหวแล้วจะจุกตา เดี๋ยวว่าหื่นคนแล้ว หน้าฟินขับปังปังค่ะแม่ปังเด้อให้ปังเด้อเด้อ งานเข้ามารัวๆเลยนะคะ งานหน่วยงานใหญ่หลับเบ้อพ่อแม่พี่น้องคะช่วงนี้ร้อนเงินบ้านน่ะ ตัวเติมแล้วตัวเติมอีกพ่อแม่พี่น้องแห้งเฮ็ดไปแห้งบูไป สิได้ซื้อแป้งไปฝากอีแม่อยู่ บ่ทันได้มีเวลาไปเฮ็ด บอดอันบอดโนดบอกให้ไป ท่วงบานแล้ว แต่บ่ทันมีเวลา ไปหา มาแล้วรายการกินไปบ่นไป วันนี้จะไม่ด่าไม่บ่นวันนี้จะพูดม่วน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  โอ้ยแต่บอดโนดแล้วก็น่าแลดอกไม่ทวงแม่หลายเนาะ บ่ผู้งามอันแต่บ่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกซื่อๆซะ เราผู้ดีผู้ดีเด้พ่อแม่พี่น้อง เราผู้ดี เราตื่นไหมเรากับผู้ดีโลดเห็นยามไหนเราบ่เคยพูดบ่ผู้ดีจักเที่ย บ่ได้ย่องเอาหน้าเด้แต่ว่ามันเป็นจังซั่นอีหลี ผู้เพิ่นสิผู้ดีมาแต่เพิ่นกับผู้ดีมาแต่ใดเนาะ แม่กับผู้ดีอยู่นี่มันเฒ่าซื่อๆมันทันได้ไปเฮ็ดซื่อๆ เดี๋ยว หลังจากไม่มีงานแล้วจะไปเออร์เทล่าบุ้ยจะไปดึงหน้านะคะที่ อ่า เค อาร์ เอ็ม โรงพยาบาล เค อาร์ เอ็ม นะคะ กลวินกับสิไป เฮ็ดจังไดบอดเฮาเป็นเจ้าของ ความสวยความงามเนาะมีหอดโรงพยาบาลมีหอดคลินิกสิไปหยัง เค อาร์ เอ็ม เค อาร์ เอ็ม เป็น โรงพยาบาลที่แบบครบสูตร กลวินก็เป็นการวิลาเพื่อนสาว ผมทั้งหนา สูย อัน มาน้ำกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่นี่วิลา เจ้าเป็น เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านเป็นบ่เจ้าเล่มาเราจะมาทวงข่อยเรียก ผู้ใหญ่บ้านกับมาทวงแม่ มาเถอะโทรหาหมอก่อนดูแลแม่ให้ชุดใหญ่ อีหลีเจ้าโทษเด้อบอดเจ้าโทษจะเบาเลยว่ามึงเจ้าเบิ่งแม่ข่อยดูหวานสิเด้ออืม น่านเอิ้นไปเถอะ สิไปเฮ็ดหยังแน่ แต่ว่าหูแล้วล่ะ หน้ามาก่อนแล้วก็นมก็ตัดหน้าท้อง อืมเพิ่นไว้แต่ว่าฟิลเลอร์อีหยังสิต้องไปคอลลาวิน เขาวิตามินไปคอลลาวิน <laughs> เพิ่นฟื้นไปล่ะเพิ่นเพิ่นเมื่อคืนเพิ่นก็ไปหาไม้เพชรลี่โอ้ยมวนกรุบเท่านั้นก็ได้ ข้างอันไต้หวันกับมวนกรุบเนาะก็บ่เอาแม่ไปนำแน่ไต้หวันน่ะแม่ก็อยากไปหาลูกสาวแม่มีลูกสาวอยู่ไต้หวันเด้อืม ลูกสาวเจ เจอุปโลก ได้กินหยังว่าได้กินอยู่นี่ก็แต่บอก <laughs> ดีใจลูกไส้เขาว่าหา ซื้อเจลผมจากไต้หวันสองลังไงแม่ <laughs> เป็นไง โอ้ยนอบอด แม่ก็เน้น แม่ก็เน้นติดโก ตั้งหมอนเด้อืม หนาก็เน้นใส่คนตาแล้วก็แล้วเด้ บ่ได้บ่ได้ขายหนาสดเด้ มึงแต่แม่บ่ไรอัน อันแอปเขียวแอปฟ้าแอปฟ้าบ่ บ่ค่อยไล่แอปฟ้าจักเที่ย ไล่แต่ต่อต่อ แมนมักเล่าหลายอยากเจอตัวจริงเอ้า เธออยู่ใส เธอมาหาฉันแม่ฉันไลฟ์สดพร้อมเล่าเหมือนที่บอสเราไลฟ์สดวันที่เท่าไหร่นะ เจ้าขึ้นเจ้า
เอาไปออกที่เลยเซ็นให้แล้ว
เจ้าขึ้นมาบ้านเลย
เสร็จแล้วคือเอาขึ้นมา
เจ้าขึ้นมาบ้านมาหาข่อยเลยวี ข่อยสิพาไปนั่ง เฮียงขางรถลวงซองเลยเจ้ามักเล่าหลายข่อยสิพาเจ้าไปนั่งเฮียงเล่าข่อยสิเว้าสู่ฟังเลยว่านี่เพื่อนสาวตั้งแต่สมัยเรียนแม่มักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แฮง เออ ว่าแต่อีหยังก็สร้างแต่หมู่มันดังเป็นหมอลำมันก็บ่อ่อนซ่อนกูปานนี่ อืมพูดแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันเข้าไปทุกสถานการณ์ผู้ใหญ่บ้านเฮ็ดหยังมัน เบิ่งว่าซั่น เธอมาหาฉัน ฉันจะพาไปนั่งแม่เลยสวัสดีค่ะลูกสาวแม่น้องโรสเบอรี่ ป้าดผู้ใดนี่ ถ้าผ่านออดิชั่นลูกกสิไปทำสวย เค อาร์ เอ็ม คือกันอีหลาออดิชั่นอยู่ไส ออดิชั่นใส่ออดิชั่น เจ้าสั่งเมายั่งแม่เนี่ย โอ้ย นุ่น มันคือคนเมาแห้งเท่านั้นติเดี๋ยวนี้แม่นี่ เมื่อคืนฉันไม่ได้ไปใส่ค่ะลูกชาย เมื่อคืนแม่นอนอยู่เฮียนมือแรง โฟก รัชดาเจอกันกับรัศมีมณีนพค่ะศิลปินเดี่ยวค่ะอ่าไฟเอ็กกันอยู่กับหมอลำไอดอลน้องอายแล้วก็น้องออฟนะคะแล้วก็น้องน้อง น้องนนท์อืม แม่ย่ำใดจะกลับบ้านคะรอเขา มืออื่นมือไปไลฟ์สดกับแม่ไหมไลฟ์สดโตเกียวไหมอยู่ชลบุรี เธอบินกลับเลย มือฉันไลฟ์สด เธอบินกลับไปให้กำลังใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลยเวลาฉันสิพาไปนั่งเฮี้ยงขางลองซองไทยหูเป่าน่วหัวมวนเธอไปเจอตัวจริง เธอแห่งสิหักแล้วแห้งก็เกาแต่เธอไปสัมผัสตัวจริงเธอแห่งสิออกจากเล่าบ่ได้เลยสิแนนอิงติงเลยผู้ใดได้เว้าได้จาน้ำเล่านี่เด้อ แห่งหักเราอยู่แล้วหักเราตืมไปอีกเพราะว่าเขาเป็นคนที่น่ารัก เขาเป็นคนที่น่ารักไม่ได้ย่องไม่ได้ย่องเอาหนาแต่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ เบ้ากับเบ้าเพิ่นเด็กหน่อยซ้ำนี่ ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้บางคนนี่บ่รู้ตัวดอก สิอยู่ทั้งฝ่าพุ่น อืม อันนี้ไม่ค่ะ ลูกคือเป็นเด็กมายังไงอ่อนน้อมถ่อมตน บอกไม่เคยว่าตัวเองเป็นบอสระดับพันล้านหมื่นล้าน เขาความสำเร็จก็เฮ้าไปสิบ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 พัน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 เท่าแต่ในตัวเขายังเป็นเขาเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งที่ ต้องการ ฟังต้องการ ความ ให้กำลังใจอบรมสั่งสอน แม่อยู่แม่หนูออกรถวันที่สามกันยาเดี๋ยวเอาแม่ไปด้วยได้เลยเราไปฉลองรถกันเลย ล่องแพในตำนานเอิงมากป่ะนี่ เธอมาไหมนนท์ ล่องแพพรุ่งนี้มะรืนนี้เนี่ย สวัสดีค่ะลุงนี่เห็นไหมนามสกุลมานี่นุบมาแล้วเฮงเฮงมันมันเด้อเพื่อนมาเด้อเพื่อน เธอมาหาฉันฉันจะพาไปหาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไปเมาอยู่ไต้หวันผุนเมืองมึงเมืองดู เขาเป็นลูกเฮาเดวีล่า อืม มึงอยู่ จะกินข้าวเขาก็จะเอาข้าวเข้าปากเขาแล้ว เขาจะบอก นน นนเดินไปบวชจ้ะ ว่า มึงไปบวชเป็นเจ้าอาวาสจ้ะนุ่นเจ้าเป็นหมอลำจ้ะเจ้าเป็นเจ้าของธุรกิจจ้ะ ผู้สูญแล้ว กิจการมึงจะอีหยัง จะว่าขายเทียนขายหยังกับพืชกับพืชเธอทำไมไม่ทำเทียนบูชาทำเทียน